Dian Xiao Er ร้านอาหารจีนเจ้าดังสิงคโปร์ครองใจนักท่องเที่ยวไทย หากพูดถึงร้านอาหารจีนในสิงคโปร์นะครับที่คนสิงคโปร์รู้จักและได้รับความนิยมมากที่สุด รวมถึงเป็นร้านอาหารจีนที่คนไทยนิยมไปทานมากที่สุดเวลาไปเที่ยวสิงคโปร์คงหนีไม่พ้นแบรนด์ชื่อว่า Dian Xiao Er ร้านอาหารจีนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของเป็ดย่างสมุนไพรและอาหารสไตล์จีนมากมาย โดยทางร้านนั้นมีการตกแต่งที่ทันสมัยรวมถึงร่วมสมัยด้วยนะครับและยังคงเอกลักษณ์แบบโรงแรมจีนเอาไว้ Dian Xiao Er เป็นหนึ่งในเชนร้านอาหารที่มีส่วนสำคัญในการสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับประเทศสิงคโปร์โดยตลอดในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม นั้นได้สร้างมูลค่ามากกว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์สิงคโปร์และจ้างงานกว่า สองแสนสองหมื่นสามพัน คน ปัจจุบันร้าน Dian Xiao Er มีจำนวน สิบแปด สาขาทั่วสิงคโปร์ ส่วนใหญ่เปิดตามห้างสรรพสินค้า มีพนักงานประจำ สี่ร้อยยี่สิบหก คน พนักงานพาร์ทไทม์ หนึ่งร้อยหกสิบหก คน นับตั้งแต่หลังการระบาดโควิด สิบเก้า Dian Xiao Er ทำยอดขายต่อปีเพิ่มขึ้นถึง สอง เท่าตัวจาก สามสิบแปด ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ เป็น เจ็ดสิบเก้า ล้านดอลลาร์สิงคโปร์ รู้หรือไม่ครับว่า Dian Xiao Er ดำเนินกิจการมากว่า ยี่สิบสาม ปี มีกลยุทธ์การดำเนินธุรกิจอย่างไร ทำไมถึงได้รับความนิยมอย่างมากในสิงคโปร์ และเป็นอีกหนึ่ง Destination Restaurant ที่คนไทยต้องไปกินที่สิงคโปร์ให้ได้ ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง จุดเริ่มต้น Dian Xiao Er Dian Xiao Er ก่อตั้งในปี สองพันสอง โดยคุณซามูเอล ยิก ที่เบื่อกับการทำงานเป็นผู้ตรวจสอบบัญชีกว่า สิบ ปี และไม่ชอบใช้ชีวิตแบบออฟฟิศเฮาส์ที่ต้องเข้างาน เก้าโมงเช้าเลิกงาน ห้าโมงเย็น เขาจึงตัดสินใจออกมาเปิดร้านอาหารจีนที่เชี่ยวชาญด้านเป็ดย่างสมุนไพร สำหรับชื่อเสี่ยวเอ๋อหรือเสี่ยวเอ้อมาจากชื่อสำหรับเรียกพนักงานเสิร์ฟแบบดั้งเดิมในร้านชาสมัยก่อน Dian Xiao Er ช่วงแรกๆนั้นจะเสิร์ฟเมนูอาหารจีนแบบดั้งเดิมมากมาย แต่ที่ทำให้ร้านมีชื่อเสียงคือการพัฒนาเมนูอย่างเป็ดย่างสมุนไพรให้กลายเป็นเมนูที่โดดเด่นจากการปรุงเป็ดด้วยสมุนไพรจีนต่างๆ ด้วยสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้มีรสชาติพิเศษและได้รับความนิยมจากลูกค้าทั้งในสิงคโปร์และต่างประเทศ เป็ดย่างสมุนไพรของ Dian Xiao Er นั้นเลือกใช้เป็ดเชอรี่วัลเล่คุณภาพดีที่สุดหมักด้วยสมุนไพรและเครื่องเทศจีนหลายชั่วโมง ย่างในอุณหภูมิที่พอเหมาะเพื่อรักษาความชุ่มฉ่ำขณะอยู่ในเตาอบทำให้เป็ดย่างสมุนไพรของ Dian Xiao Er นั้นมีหนังกรอบและสีน้ำตาลทองเสริมด้วยซอสสมุนไพรที่ปรุงสูตรพิเศษเฉพาะทางร้าน ซึ่งถ้าใครได้ชิมจะบอกว่าแตกต่างจากเป็ดย่างปักกิ่งและเป็ดย่างฮ่องกง
กลยุทธ์ธุรกิจ Dian Xiao Er หนึ่ง คุณซามูเอลหยีผู้ก่อตั้งหาวิธีทำให้พนักงานมีความสุข มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น พนักงานหลายๆ คนทำงานกับเขามา ห้าถึงยี่สิบ ปี ไม่มีเลิกจ้างแม้แต่คนเดียว ช่วงการระบาดโควิดก็ไม่มีใครออก เขาให้เงินเดือนสูงกว่าอัตราค่าจ้างปกติทั่วไป ที่สำคัญคือนอกเหนือจากสิทธิประโยชน์ต่างๆ บริษัทยังให้สินเชื่อที่อยู่อาศัย ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุดที่ หกหมื่น ดอลลาร์สิงคโปร์ สอง ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมาตรฐาน อย่างเมนูเป็ดย่างสมุนไพร ใช้เป็ดเชอรี่วัลเลปรุงย่างสดใหม่ทุกวัน หนังเป็ดจะกรอบสีน้ำตาลทอง ส่งตรงจากครัวกลาง เพื่อรสชาติและความเป็นมาตรฐานทุกสาขา สาม อบรมพนักงานอย่างต่อเนื่อง ให้ความสำคัญกับงานบริการ สร้างประสบการณ์ที่ดีให้ลูกค้า เพื่อดึงดูดและรักษาฐานลูกค้าเอาไว้ สี่ ปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงของตลาดอยู่เสมอ มีการออกเมนูใหม่ๆที่น่าสนใจ รวมถึงใช้เทคโนโลยีช่วยปรับปรุงการให้บริการ เช่น การพัฒนาแอปพลิเคชันสำหรับสั่งอาหารออนไลน์ นำเสนอโปรโมชั่นพิเศษทางออนไลน์ ห้า ตกแต่งบรรยากาศร้านให้เหมาะสำหรับทานอาหารกับครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อนฝูง สร้างประสบการณ์ในการทานอาหารอย่างอบอุ่น และได้ใช้เวลาที่คุ้มค่าร่วมกันกับคนในครอบครัว
Dian Xiao Er เลือกใช้สีเหลืองเป็น CI Corporate Identity ของร้าน เพื่อสื่อถึงความมั่งคั่งและโชคลาภและสร้างการจดจำที่โดดเด่น รวมถึงการใช้โลโก้ที่ช่วยสร้างภาพจำให้ชัดเจนมากขึ้น โดยใช้คอนเซปต์ของ Two Duck เพราะ Dian Xiao Er นั้นต้องการเปิดตลาดต่างประเทศ จึงจำเป็นต้องออกแบบแบรนด์ให้มีความเป็นสากลมากขึ้น ซึ่งรวม สาม องค์ประกอบเข้าด้วยกันคือ เลข สอง รูปเป็ด และหมวกเชฟ รวมถึงรูปแบบวิธีการเสิร์ฟเมนูเป็ดย่างสมุนไพรลงบนภาชนะเหลืองทองที่หล่อขึ้นรูปเป็นตัวเป็ด ซึ่งแน่นอนว่าได้มีการจดสิทธิบัตรไว้เรียบร้อยแล้ว ถือเป็นไฮไลท์ของการมาทานที่ร้านนี้ แฟรนไชส์ร้านอาหารจีน Dian Xiao Er นั้นได้เปิดตลาดนอกประเทศสิงคโปร์เป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด ที่ห้าง Raffles City ชางนิน เมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ถัดมาในปี สองพันยี่สิบสี่ มีข่าวว่า Dian Xiao Er นั้นมีการเจรจากับชิปมองรีเทลเพื่อเปิดสาขาในห้างสรรพสินค้าชิปมอง สองเจ็ดหนึ่ง เมกะมอลล์ในกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ถ้าถามว่ามีโอกาสที่แฟรนไชส์ร้านอาหารจีน Dian Xiao Er จะเข้ามาบุกตลาดในไทยนั้น ก็ต้องบอกว่ามีทั้งโอกาสและความเสี่ยงพอๆกัน ถ้าเทียบผู้เล่นในตลาดภัตตาคารจีนในไทยนั้นแยกเป็น สอง กลุ่มได้แก่ ร้านอาหารจีนขึ้นห้างหรือตาม community mall เช่นฮั่วเซ่งฮง ฮองมิน ร้านอาหารจีนโฟร์ซีซั่น แพนด้าคิง และกลุ่มที่ สอง คือร้านอาหารจีนนอกห้าง เช่น อันอันเหลา เล่งหง หัวใจงอ ดราก้อนโบ๊ท จินเป่าโภชนา ภัตตาคารทองฟู ตงเพ็งภัตตาคาร รื่นรสภัตตาคาร สบรภัตตาคารสมบูรณ์ลาภ สีลมภัตตาคาร หนึ่งเก้าห้าสอง และอื่นๆ ซึ่งหากร้าน Dian Xiao Er เข้าไทยนั้นน่าจะอยู่ใน location เดียวกับที่อยู่ในประเทศสิงคโปร์ นั่นคือตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำ ซึ่งดูเหมือนคู่แข่งจะไม่เยอะมากนะครับ แต่ก็ต้องทำการบ้านเพื่อครองใจผู้บริโภคชาวไทยในช่วงแรกให้ได้ สำหรับเมนูหลักขึ้นชื่อที่ขายในร้านคือเป็ดย่างสมุนไพร บางคนก็เทียบว่ามีความใกล้เคียงกับเป็ดย่าง เอ็ม เค หรือไม่ เพราะจับกลุ่มลูกค้าแนวครอบครัวเหมือนกัน ซึ่งเมื่อเดินห้างแล้วอยากกินเป็ดย่างก็ต้องนึกถึง เอ็ม เค ไม่แน่นะครับว่าอาจเป็นคู่แข่งอีกด้านของ เอ็ม เค สุกี้ในอนาคตก็เป็นได้ หากเพื่อนๆที่เคยทานอาหารที่ร้าน Dian Xiao Er นั้นสามารถคอมเมนต์เรื่องของรสชาติการให้บริการและอื่นๆ รวมถึงช่วยวิเคราะห์โอกาสการเปิดตลาดในไทย คอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด